โอ้เหมือนเดิม
อืม เหมือนเดิมอ่ะ
คุ้มกันหรือสนับสนุนเรือบรรทุกเครื่องบิน Raptor
งั้นก็ระวังขวาก่อนเลย
แล้วเรือบรรทุกเครื่องบินอยู่ไหนอ๋ออยู่โน่น
โอ้เรือเท่อีกแล้วเพื่อนเรา เรือเท้าจตุโลกบาล
tier หก tier เจ็ด tier แปด แล้วไอ้ Raptor นั่นคือลำที่จอดอยู่กลาง น่านน้ำไหมนะ ระวังขวาขวามีแน่ๆ หันปืนรอเลย
บอกเลยเปิดโจทย์ออกไปก็ตักเอ๋เลยล่ะ หันปืนรอไม่ว่ามึงจะหยุดดักหน้ากูทำไม
เมื่อกี้ผมล้ำหน้าไง <laughs> ผมก็เลยแตะเบรกหน่อยหนึ่ง สิบกิโลพี่ขวามือโผล่มาแล้ว โอ้ย อย่างกับดาวตก <laughs> ทุกคนพร้อมใจกันสาดกระสุนใส่ <laughs> เกิดมาซวยแท้
มาแล้วนี่
ๆยิงดักหน้า โอ้โห
กูโดน กูโดนบล็อก
พยาบาลยังไม่เกิดบอสเกิดแล้วแต่ว่า บอสออกมาออกมาให้ได้ มีตอปี้รอต้อนรับนายอยู่อ่ะ ขอแค่นายเข้าระยะมาบอส อย่ากับหาฝนพี่ดูดิ <laughs> ดูน่าสงสารสุดๆเลย
มึงก็อย่าขวางกูสิสัตว์
เรียบร้อยบอสแตก
เรือพยาบาลอยู่ไหนวะ
ยังไม่เกิดพี่ เรือพยาบาลจะเกิดตอนเรา ตอน Raptor ออกตัว ตอนนี้เอาทีเร็กไปก่อน
สองหมื่นหกพันห้าร้อยเรือสองหมื่นห้าพันห้าร้อย
ก็อย่างน้อยเลือดก็ยังเหลือของผมหายไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเลือด <laughs> บุ้ม ชนกันเอง โอ้โห พี่เรือเรือบอทเรือไอของคอมนี่โคตรโหดเลย ยิงไม่นั้นเลยอ่ะยิงแบบ ก็เรียกอะไรอ่ะ เวลามันชนอ่ะไม่ขยับเลยอ่ะ
อื้อหือ
เบียดไป ไถไปข้างเรือ นี่เรือพยาบาลเกิดแล้วเรือพยาบาลเกิดแล้ว แต่วงยังไม่เกิด โอเค ไป Raptor ออกเดินทางแล้ว Raptor แล้วมันจะเลี้ยวไปชนทำไมแล้วขี่ตรงๆก็ไม่ชนแล้ว เฮ้ย โอเค Raptor ออกเดินทาง ยิงอะไรไกลขนาดนั้นโอ้ยิงไม่ถึงไม่เล่นด้วยละ
เรียบร้อย แตก เอาควิดกันเองแล้ว Raptor ยังอยู่ข้างหลังอยู่เลย
ก็ Raptor มาทางเราอ่ะพี่ต้องไปจุด mark ตรงนั้นน่ะ ให้ผม smoke ปิด Raptor ไว้ให้ไปล่ะ
เป็นไร
นี่โอ้โหเรือมันเท่จังวะ พวก tier แปด tier เก้านี่นะโอ้โห
เรือมันโคตรน่าเล่น
ใช่ อลังการสุดๆ พยาบาลออกแล้ว
ไม่รู้ กูเข้าฝูงก่อน
ผมมาประชิด Raptor เนี่ย Raptor ชนหน้าให้หน่อย Raptor บุ้ม
บัง
เห็นนะ
แตก
เรือโคตรแข็งอ่ะดูดิ
<laughs>
เห็นนะ ชนแล้วผมยูเทิร์นได้เลย
เออ <laughs> ไม่ใช่ยูเทิร์นธรรมดานะครับ
แล้วความเร็วมันไม่ตกเลยนะ ไม่น่าเชื่อเรือแข็งอย่างนี้จะโดนยิงแตกง่ายๆ
อะไรของไอ้บ่าวนี้นี่
พี่ต้องขับประกบ ตัวเรือบรรทุกเครื่องบิน
เอาเร็ว เอาเร็ว
จมเรือบรรทุกเครื่องบินทดสอบยิงครับทดสอบยิง โดนไหมไม่รู้ครับทดสอบยิง
โอ้ กระสุนกูยังไม่ทันถึงเลย
โอ้โหเครื่องบินล้วน
โอ้โห กูจะรู้ไหมเนี่ยกระสุนกูอันไหน
ไม่ต้องลุ้นพี่ <laughs> ยิงๆไปเถอะ เฮ้ยเรือใหญ่ใจ Raptor ดันตูดอ่ะ <laughs> มีวิธีเล่น <laughs> ป้องกัน Raptor ใช่ไหม
อืม
ปล่อย smoke เลย
Smoke generator started.
ปล่อย smoke บัง Raptor เลย ผมล้ำหน้าออกมาแล้วเนี่ย เจอซ้ายหนึ่งสิบสองโล
โอ้โห Raptor ปล่อยฝูงบินแล้ว
ว้าย คารวะบอสล่ะ ผมไปล่อเรือบรรทุกเครื่องบินชาวบ้านเขาก่อนดีกว่า เห็นแล้วหมั่นไส้ Raptor รอแป๊บ
เอ่อ Raptor ร้องขอ smoke screen ครับ
ไม่ทันแล้วพี่ ผมล้ำหน้าออกมาแล้ว smoke ผมก็ยัง cooldown อยู่ เจอเหยื่อผมแล้วด้วยตอนนี้ ห้าวนักเหรอ ห้าว
อื้อหือแข็งชิบหอย
เอาดิ
Critical engine damage.
เอาดิ กลับละ ยิงตอปี้แล้วกลับละ พอใจ แล้ว
Problem solved, sir.
โดนทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกัน
<laughs>
เย้
อย่าบอกมันยิงส่งท้ายปิดปิดมึงไว้อะ
เออ
Smoke generator started.
สโมก สี่สาม สอง
All forces provide cover for that target.
หนึ่ง ศูนย์บูท
Engine boost deactivated.
อ้า boost cooldown สองนาที ปล่อย smoke หนีละ ไปฮิวก่อน ไปฮิวก่อนเรือจะแตกนะไปฮิวกัน
Smoke screen set.
ล่อเรือบรรทุกเครื่องบินแตกไปลำหนึ่งพอใจละ มาแล้วครับ มาเพื่อฮิว I need healing ปาดหัวให้หน่อยเพื่อน ปาดหัวให้หน่อย
อื้อ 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 เอาสิ เอาสิ
เออ อย่างนั้น อย่างนั้น
ไอ้เหี้ยเอ้ย กูกำลังจะปล่อยตอปี้ใส่เลย
มันแตกซะก่อน
จะหมดแล้วเนี่ย
ผมก็มาฮิวเนี่ย รอเต็มกันเดี๋ยวออกไปบู๊ต่อ โอเค เต็มละ เต็มหนึ่งหมื่นเก้าร้อยละ เต็มได้แค่นี้แหละ
<chuckles>
นี่ขนาดเต็มแล้วนะ
สองหมื่นหก เหลือหมื่น หมื่นหกสี่ร้อย
นี่สรุปต่อให้เป็นเรือใหญ่เครื่องบินก็ยังเป็นเครื่องบินใบพัดเหมือนเดิม
ใช่
ไม่เฟี้ยวเลย เอ้ย สายมือมีอีกเหรอ นายจะห้าวไปถึงไหนพวกนายเนี่ย ยิงไม่ถึงละ โอ้โห ยังได้แต้มอยู่ เจอเรือบรรทุกเครื่องบินอีกแล้ว ไปล่อมันเลยดีไหม
ก็เป็นภารกิจนะ ไปยิงก็ดี
จมไปลำหนึ่งแล้ว อีกลำเหลือครึ่งหลอดแล้วอะ ภารกิจเหรอ จัดไป โห ยี่สิบกว่ากิโล ไปไม่ทันพี่ เพื่อนยิงแตกพอดี เรียบร้อย แตกละ ไปไม่ทัน เรียบร้อย
เย้ ชนะ
เราเสียเรือไปสองลำ
อ้าว ใครไปห้าว
ใช่